ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป My Puzzle ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าแอปนี้นะครับจะสามารถนะครับหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเห็นแอปนี้นะครับในรีวิวนะครับเขาว่าหาเงินได้จริงนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถอนขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ถอนสูงสุดก็น่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการถอนของแอปนี้นะครับ เป็นถอนขั้นต่ำนะครับ สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ เพื่อนๆก็ต้องหาอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องหาเพชรด้วยนะครับ ถ้าใครจะถอนตัว สิบ บาทตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องใช้เพชรนะครับ ประมาณ สามร้อย เพชรก็จะเท่ากับ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญ หนึ่งล้านสองแสนนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ เป็นแอปใหม่นะครับ ยัง ยังไม่มีใครทำเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับ หรือว่าสนใจในตัวเกมแอปนี้นะครับ ในตัวแอปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการกดจิ้มหน้าจอโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ กดจิ้มหนึ่งทีก็จะทำให้ตัวรูปพวกนี้นะครับหมดนะครับ เราก็จะได้รับพวกเหรียญมานะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรับรางวัลมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถรับรางวัลคูณห้านะครับ หรือว่า ห้า เท่าได้เลยนะครับ แล้วว่าแล้วก็ผมจะไม่ดูนะครับ เพราะว่าโฆษณามันนะครับ นานเกินไปนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะมีการหาเหรียญอยู่ที่ สามถึงสี่ รูปแบบนะครับ ผมก็ยังหาไม่หมดเหมือนกันนะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นการจิ้มโทรศัพท์นะครับ จากการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ วันแรกก็จะได้รับ สองร้อย เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ วันที่เป็นกล่องของขวัญนะครับ ก็คือวันที่จะได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับ ก็จะมีอยู่วันที่สามนะครับ ก็จะเป็นอยู่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่เจ็ดก็จะเป็น หนึ่งพัน เหรียญนะครับ วันที่สิบสี่ก็จะเป็นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่สามสิบนะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็จะเท่ากับประมาณ สอง บาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันที่ได้เพชรก็จะมีวันที่ ห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ จะได้รับเหรียญแค่ หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ ให้นับครั้งละ หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นการ ทำภารกิจรายวันนะครับ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ข้างบนการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการทำนะครับ พวกภารกิจรายวันก็จะมีรายวันรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ได้ละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปทันทีนะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นภารกิจรายวันนะครับ พวกดูวิดีโอ ห้ารอบนะครับ ก็จะได้รับ สามร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็บวกกับอีก สอง เพชรนะครับ แล้วก็เพชรนะครับสามารถหาได้จากพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็จะหาได้จากการหมุนพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมีอยู่สองอันนะครับ ข้างบนเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาอีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นข้างใต้นะครับ มีอยู่สองอันเหมือนกันนะครับ ส่วนสี่ตัวนี้นะครับ สามารถหาเหรียญได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวนคนนะครับที่ได้เล่นตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีตัว พวกขวดนะครับ แต่ว่าใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะได้พวกขวดตัวนี้มานะครับ เพื่อนๆสามารถกดขวดได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถรับคูณสองได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าสองเท่าได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสปินนำโชคนะครับ กดหมุนได้เลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้รับเหรียญเท่าไหร่นะครับ ได้รับเหรียญมาอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างใต้อีกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าบัตรขูดนะครับ เป็นอันที่สามของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดบัตรขูดเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำให้หมดเลยนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แปดสิบ เหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถรับมากขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งเลยนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็นซูเปอร์สล็อตนะครับ ก็จะเป็นการหมุนสล็อตนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ตัวเดียวกันนะครับ สามตัวนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ เหรียญไปตามๆกันเลยนะครับ หรือว่ากล่องของขวัญไปสามอันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญมาประมาณ ร้อยกว่าเหรียญประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ได้รับเงินอย่าง
ให้มาเพื่อนรอก่อนนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ กดกากบาทได้เลยนะครับ ถ้าว่าเพื่อนครบสามตัวนะครับ ผมว่าน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีแค่นี้นะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ มีแค่นี้นะครับ เฮ้ยยังมีอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอันที่ห้านะครับสำหรับการหาเหรียญจากแอปนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการจับรางวัลนะครับ รับผลประโยชน์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้รับครั้งละ สองร้อยแปดสิบแปด เหรียญเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นการถอนนะครับ ถอนสูงสุดก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ใช้ ใช้เหรียญนะครับ อยู่ที่ สิบสอง ล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ หรือว่าใครที่สนใจแอปนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ผมด้วยละกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ